มาปรับสันจมูกให้เรียบ แก้ไขกระดูกนูนที่จมูก ปรับปลายจมูกงุ้มให้พุ่งสวย จมูกเรียวเล็กขึ้นด้วยวิธีธรรมชาติ จมูกทรงเหยี่ยว คือจมูกที่สันไม่เรียบสม่ำเสมอ มีตำแหน่งนูนออกมา มักเกิดจากสาเหตุการงอกเกินของกระดูกอ่อน และกระดูกแข็งของจมูก ส่วนงอกเกินมักจะอยู่บริเวณดั้งเรียกว่าฮัม การมีจมูกทรงเหยี่ยวทำให้หน้าดูแข็งและหน้าดูดุ วันนี้เรามีวิธีธรรมชาติที่จะช่วยจัดการกระดูกให้เข้ารูป และแก้ไขรูปหน้าด้วยวิธีการออกกำลังกายและการนวดบนใบหน้า ทำให้ใบหน้าของคุณดูหวานขึ้น เปลี่ยนใบหน้าดุดุแข็งแข็งให้ดูซอฟต์ลง เป็นเทคนิคจากประเทศญี่ปุ่น มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง ใช้สองนิ้วนวดกล้ามเนื้อส่วนนี้ดึงออกด้านข้าง สามสิบ วินาที ท่านี้จะช่วยคลายกระดูกเพื่อรองรับในท่าถัดไปท่าที่สอง ใช้นิ้วกดบริเวณที่กระดูกยื่นออกมา แล้วลากออกด้านข้าง ทำแบบนี้ สามสิบ วินาที ท่านี้จะช่วยลดการยืดของกระดูกที่ยื่นออกมาท่าที่สาม ใช้นิ้วกดบริเวณที่กระดูกที่ยื่นออกมา ค้างไว้ สามสิบ วินาที ท่านี้จะช่วยลดการยืดของกระดูกที่ยื่นออกมาท่าที่สี่ ใช้นิ้วชี้ทั้งสองนิ้วถูแนวสันจมูกลงมา สิบห้า วินาที ท่านี้จะช่วยให้ได้แกนจมูกที่ดูเรียวเล็กขึ้นท่าที่ห้า ใช้นิ้วชี้บีบปลายจมูกเข้าและดันยกขึ้นค้างไว้ สิบห้า วินาที ท่านี้ถ้าคุณมีจมูกที่ปลายงุ้มจะช่วยยกปลายจมูกยกขึ้น เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วลองเช็คผลเมื่อทำครบ สอง สัปดาห์นะคะ มาลองทำตามกันค่ะ ก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่กลัวการทำศัลยกรรม กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ